ว่า
มาแบบร้อนๆอันนี้อะไร
ผัดเผ็ดปลาดุกลูก
โอ้ยผัดเผ็ดปลาดุกเอาข้าวมาเลยมาอย่างนี้นะครับโอ้ยปลาดุกวางไปโอ้ ปลาดุกโอ้ยังไม่พอโอ้เยอะมากๆโอ้ เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดูว่าร้านข้าวแกงที่ถูกที่สุดที่ผมเคยกินร้านนี้เขาว่าถูกสุดๆกี่บาทไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าผัดขิง ไก่ผัดขิงจานนี้กี่บาทครับ
สามสิบครับ
ฮ่า สามสิบบาทเดี๋ยวกินอีกจานหนึ่ง
ถ้าตอนเช้ากับข้าวจะเต็มสองแถวนี้เลยลูกอันนี้กะเพราไก่ใส่หน่อไม้
อู้กะเพราไก่ใส่หน่อไม้
อันนี้ผัดเผ็ดไก่ใส่มะเขือ
เอิด ผัดขิงอย่างนี้ อย่างนี้ อุ้ยผัดขิงอย่างนี้อย่างนี้คือกี่บาท
สามสิบบาท
ห้า
สามสิบบาทลูก
จริงเปล่า
จริง
ไม่ลอกผมนะ
ใช่ มีน้ำซุปให้
อย่างนี้คือสามสิบบาทมีน้ำซุปไปอีก
น้ำซุปให้น้ำพริก
เดี๋ยวจะตักให้ตากล้องอีกจานหนึ่ง
กับเครื่องในปนกัน
โอ้โหกะเพราไก่กับข้างในตรงกันเหรอแล้วก็ตักไปเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เอาหนึ่งอย่าง
ก็อ่าผัดถั่ว
ผัดถั่วครับกะเพราไก่ ราดข้าวผัดถั่วแม่ขาบอกอีกทีสิกี่บาท
สามสิบบาท
ห้า สามสิบบาท
ใช่ เนี่ยสองจานเนี่ยหกสิบบาทลูก
อันนี้
หกสิบบาทสองจานเนี่ย
สองจานนี่หกสิบบาทกินได้ประมาณสามวันเอางี้เออจะชื่นมาทั้งดีกินสองจานหกสิบเอางี้ดีกว่า คุณแม่ค้าคุณ เอฟ ซี อยู่ใช่ไหม
ใช่
เหมาหมดนี่เลยทั้งร้านและคุณแทนไปตรงนู้นทุกคนโบกมือหน่อย
อ่ะ
กินฟรีไปเลยนะครับเหมาทั้งร้านแจกฟรีพี่ด้วยพี่พี่ด้วยพี่ที่นี่
อนุหนูนับนะลูก นี่ไม่ต้องเก็บตังค์
ไม่ต้องเก็บตังค์นะ
ได
ตักไป้เลยนะ
เต็มที่
เต็มที่นะมาเป็นทัวร์โหดูดูดิแล้วผมก็จะกินอันนี้ต่ออันนี้คือ
ผัดเผ็ดไก่ใส่มะเขือ
ผัดเป็ดไก่ใส่มะเขือผมกินนิดเดียวนะไม่ได้
เราเราไม่ค่อยเน้นผัก
โหผัดเป็ดไก่ใส่มะเขือไม่เน้นผักวุ้นเส้น วุ้นเส้นวุ้นเส้น
ต้มยำก็ได้ลูก
โอ้ย
ต้มยำใส่หมูแผ่นนะ
นี่ โอ้ยจานนี้นะครับบอกเขาทีจานนี้กี่บาท
สามสิบบาท
ห้า สามสิบบาททุกจานเลยร้านนี้ไหนช่วยชี้แจงแถลงไขหน่อยทำไมมันสามสิบบาททุกจาน
ใช่ นะอ่ะ
เอานี้โอ้มาต่อ
ข้าวมันไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตกใจมากนะเดี๋ยวผมผมกลัวคำถามว่าจะตอบคำเดิมอะแล้วหนังดีมากสวยมากแล้วก็จะคาถาหูน้ำจิ้มแม่ค้า พี่แมวป้าแมวว่าจานนี้กี่บาท
สามสิบครับ
สามสิบบาท
พิเศษธรรมดาสามสิบรวดเลยค่ะ
คือร้านนี้
ใช่
ทุกอย่างสามสิบ
ขอให้บอกว่ากินเยอะกินน้อยกินเยอะก็สามสิบ
ขอให้บอกว่าใครกินเยอะเออ
ถ้าผมจะกินเยอะกว่านี้ได้ไหม
ได้ก็สามสิบ
ได้
คิดตรงนู้นด้วยสองหก
สองสี่หกเมื่อกี้สอง
เมื่อกี้สองเป็นแปดตรงนี้อีกกี่จาน
แปด เอายี่สิบแปดจานนั่นแหละตรงนี้ยี่สิบ
เอาเอายี่สิบแปด
โอ้โหเยอะไปเยอะไปเอายี่สิบบาทเอายี่สิบจานพอเออไหนๆเอิร์ธมาแล้ว
นี่เดี๋ยวจะคิดให้ดูนะ
เอาแค่ยี่สิบจานพอลูก
เดี๋ยวผมจะบอกให้นะยี่สิบคูณสามสิบหกร้อยนะ
ไม่ขาดไม่ขาด
ช่วยไปทำมาใหม่เลย ช่วยไปทำมาใหม่เลยสองพัน สองพันแล้วก็วันนี้ใครมาแจกทั้งร้าน
ขอบคุณครับ
อ่า เดี๋ยวไปชิมนี่มาแล้วมาแล้วแล้วโชว์หน่อย โอ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ลงมาฟึ่มลูกชิ้นสามลูกลูกชิ้นสามลูกโอ้โหแล้วก็ลงอย่างนี้ฟึ่มแล้วทำไงเตาะเตชามแล้วก็ลวกเส้นเอาไว้แล้วทำไงเตาะเตะเตาะเตาะเตาะหน่อยแล้วก็ฟึ่มหนึ่งอัน
อ่ะ กล้องมันติดมาด้วย กล้องมันติดมากับเราด้วย
สองอัน
นานๆเอิร์ธมาทีไงดีใจ อย่างเงี้ยเหรอ
ดู ดูแล้วไงต่อแล้วก็ดูดูฟึ่มโอ้โหก๋วยเตี๋ยวหมูร้านนี้ผมไม่กล้าถามราคาเลยเหมือนว่าจะแล้วไงต่อ อ๋อผักโรยขอโรยยั่วๆโรยยั่วๆฟึ่มแล้วก็นี่เลยครับกระเทียมเจียวนะครับนี่นี่นี่ฟึ่มโรยลงไปโรยลงไปโอ้โหแล้วคุณดูก๋วยเตี๋ยวคำนี้นะครับตะกี้กระเทียมเจียวส่วนคนรักเดียวใจเดียวอยู่ตรงนี้ฮ่า เหรอชามนี้เท่าไหร่
สามสิบบาทจ้า
ฮ่า สามสิบทุกอย่าง แม่ค้าก็บอกเลยว่าสามสิบทุกอย่างจริงๆเพราะว่าแม่ค้าก็สามสิบพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยสามสิบยังแจ๋วแจ๋วซะจนหน้าจีบ
มันมันบ่ายแล้วอ่ะแตงกวาแล้วก็ผักต้มมันก็เหลือแค่นี่อย่างเดียวแล้วลูกกระเจี๊ยบ
แตง บอกแล้วว่าแม่ค้างงมากทำไมเอิร์ธมาไม่เคยไม่ได้นัดไม่บอกก่อน
เห็นตรงนั้นแป๊บเดียวโอ้ไปแอบส่องก่อนนะเอิร์ธมา
แต่ อ๋อตอนเอิร์ธจอดรถนึกนึกนึกมั่นใจแล้วเอิร์ธมา
ใช่
ผู้หญิงคนนี้สวยแท้
อ้าวนะโอ้เขาบอกผมว่าตากล้องสวยแท้อีกนี่คุณแม่ค้ามาต่อนี่คุณมาต่อมาน้ำพริกกะปิ
ไม่เคยเห็นไงแป๊ก
น้ำพริกกะปิแบบเนี้ยแล้วก็วางอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะถามราคานะ ผมตักอย่างเงี้ยกี่บาท
ฟรีลูก
อ้าว
อันนี้ต้มผักกาดดองลูก
แม่ค้าครับ ต้มมะกาดดองแล้วคุณดูวันนี้หม้อนี้
อ่ะอันนี้ยังไม่ อันนี้ยังไม่มีที่ตักแกง
แม่ค้าครับนี่อะไรครับ
อันนั้นแกงเทโพลูก
พี่แมว
จ๋า
นี่นี่
ต้มเครื่องในลูก
นี่โอ้โห มะระเนี่ยชิ้นละยี่สิบบาท
ใช่
ผู้หญิงเขาตักน้อยแท้
นี่นี่นี่ไปเลยมานี่
แต่ไม่กล้าตักเลยไง
เอางี้ก่อนที่เอิร์ธจะลงนะ
จ้ะจ้ะ
ตากล้องลงมาสืบ
อืมอืมหนูก็ว่า
ก็เดินมาแล้วก็มา
สาวที่ไหนสวยแท้
เอ้าว่าสาวที่ไหนแท้แล้วเขาก็ตักเอง
เขาตักน้อย
สงสัยเลยใช่ไหม
เราก็คิดว่าเออเขากินน้อยอะไรเงี้ย
ตักขึ้นไปบนรถให้เอิร์ธกินวิธีการขายคือขายยังไงร้านเนี้ย
ก็ให้ลูกค้าตักเองตักกับข้าวราดได้สามอย่างแล้วก็มีน้ำพริกผักต้มผักดิบให้แล้วก็มีน้ำซุปให้ตักเท่าไหร่ก็ได้นะลูกแต่ว่าก็ช่วยกินให้หมดหน่อย
อ่า
เราได้เผื่อแผ่คนอื่นที่ยังไม่ได้กิน
สุดยอด คือทำอะไรให้มันพอดีพอตัวผมอยากจะกินอันนี้เลยคือ ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกลงท้อง แล้วมันได้ด้วยมันแซ่บด้วยสิโอ้โหกิน โดนหนังเข้าไปความมันความหูยปลาดุกเอ้า ปลาดุกร้านข้าวแกงตับกังลงท้อง ไม่ไปไหนแล้ว ไม่ไปไหนแล้ว อืม อยู่ที่ปลาดุกกับเอิร์ธปลาดุกลงแล้ว เออ คือมาทางแซ่บเอิร์ธสดชื่นนะครับตูดคือถ้ากินของแซ่บนี่คือผักกาดดองครับต้มผักกาดดอง โล่ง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 ต้มผักกาดดองร้านข้าวแกงตับกังลงท้อง ผักกาดดองลงไป สูตรเอิร์ธสดชื่นสดชื่นหัวใจ ลงไป ทำงี้นะสูตรเอิร์ธสดชื่นใครเคยกินอย่างนี้เม้นมาเลยนะจ๊ะใครเป็น เอฟ ซี เอิร์ธจากจังหวัดอะไรเม้นมาเลยนะจ๊ะกินอย่างนี้นี่แหละจ้ะ เนี่ย อืม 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 ทำไงดีอะนี่มา นี่มาโอ้ยต้องสั่งข้าวไม่จานแล้วอะ สั่งข้าวไม่จานแล้ว นี่กะปิ ลงไปนะ โอ้ดู โอ้ย อร่อยยังไม่ถึงไก่บัดขิงยังไม่ถึงก๋วยเตี๋ยวยังไม่ถึงข้าวมันไก่เลย มากันนี้ก็คุ้มแล้วแล้วน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยอ่ะ รู้เลยว่าจะชอบกินต้มผักกาดดองมากคิดถึงพี่ยาคนรุมเลยนะครับพี่ยาคนรุมดูอยู่คิดถึงฝีมือพี่ยาด้วย กินผักกาดดองคิดถึงสองคนคิดถึงพี่ยาคนรุมพี่ยาคนรุมครับเออคิดถึงนะครับพี่ยาคนคนรุมเคยทำต้มผักกาดดองเออกินอร่อยมากและคนที่สองคือตากล้องตากล้องทำผัดต้มผักกาดดองอร่อยมากสูตรพิเศษไม่เหมือนใครใส่ขิงด้วยฮะ <laughs> กว่าจะถึงผัดขิงไปโดนผักกาดดองนานมาก นี่ไก่ผัดขิงโอ้โห ขอบคุณครับ ก็ชื่นโอเคครับไก่ผัดขิงร้านข้าวแกงตับกังลง ยอด มาไม่ไปไหนแล้วไม่ไปไหนแล้ว อยู่นี่แล้ว อืม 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 เดี๋ยวไปอย่างอื่นก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้กินอย่างอื่นแล้วก็จะไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้างนะคุณดูภาพยนตร์เขาสินี่ราดลงไปภาพยนตร์ไก่ภาพยนตร์ไก่ราดลงไปนี่นะครับ ผมพูดเลยผมพูดเลยผมพูดเลยว่าถ้าคุณเบื่อข้าวมันไก่นะครับลองข้าวมาอยู่ในหัวใจผมได้ปะฮัน นี่คุณหลอนเนี่ยกินทุกวันนะครับมันไก่คุณตากล้องคุณชอบแน่ น้ำจิ้มดีมาก โอ้ยอร่อย ว่า สดชื่นครับ ตอนนี้เออก็ปิดร้านนะครับใครมากินก็กินฟรีเลยเลี้ยงเลย ปิดร้านแล้วปิดร้านเหมา หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ทำไง กินต่อครับข้าวมันไก่ข้าวแกงจับกังโง่สามสิบบาทแล้วอร่อย สามสี่รัว ชอบที่สุดแล้วแล้วก็คือชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คือเนี่ยแหละครับต้มผักกาดดองนะครับไป ยอดผัดเผ็ดปลาดุก ไก่ผัดขิง ข้าวมันไก่และโดยเฉพาะ ต้มผักกาดดองสุดยอดดีนักแลเมนูอื่นคุณก็ลองมาชิมเลยแล้วจะชิมได้ที่ไหนก่อนจะชิมได้ที่ไหนผมจะพูดคำหนึ่งว่าก็เชิญนะก็เชิญนะก็เชิญนะเหรอ
ดูมาตลอดดูทุกวันแหละ
แล้วไม่เคยคิดจะว่าเออจะมาเหรอ
แต่ว่าป้าแบบว่ากดที่จะบอกอะไรใครเงี้ยไม่เป็นแค่ดูได้ดูในเฟซดูในอะไรเงี้ยได้
อ๋อ อ่ะแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งก็จะมา
ไม่คิดหรอกแต่แต่นึกว่าน่าเออน่าจะมามั่งเนาะ <laughs> เนี่ย
เออจะจอบอะชื่อร้านอะไรบอกเขาหน่อยครับ
ข้าวแกงจับกังลูก
อยู่ตรงไหน
อยู่กิโลห้าถนนมาลัยแมนเลยราชภัฏนครปฐมมา
ราชภัฏนครปฐมถ้ามาจากทางนครปฐมมาจากกรุงเทพตรงนี้มาชื่อร้านข้าวแกงจับกัง
ใช่ ใช่ใช่
search นะครับร้านข้าวแกงจับกังเลยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
นครปฐม
ป้าแมวเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าลูกยันสี่โมงเย็น
หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแต่เอิร์ธมาแค่ประมาณบ่ายโมงของจะหมดแล้วเนี่ยเออ
ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเนี่ยคือยี่สิบแปดอย่างเต็ม
ยี่สิบแปดอย่าง แล้วเห็นเป็นแกงถุงๆไปซื้อที่ไหนโปรโมทให้หมดเลยครับ
ใช่ ก็แกงถุงก็ซื้อได้ที่ร้านที่ร้านขายตลอดทั้งวันใช่แล้วก็ตอนเย็น
ตอนนี้ก็มี อ่ะแล้วบอกว่าเห็นว่า
ไม่ตอนเย็นรอบเย็นเนี่ยเดี๋ยวบ่ายสามโมงจะไปขายที่ศาลเจ้าแปะกงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมตำบลหนองปักลง
อ๋ออำเภอเมือง ตำบลหนองปักโรง
อ่า
ก็เข้าไปอุดหนุนได้ตรงตรงนั้นขายกี่โมงถึงกี่โมง
ตรงนั้นก็เดี๋ยวบ่ายสามโมงป้าก็จะไปตรงนั้น
ขายถึงกี่โมง
ก็ ก็แกงหมดอ่ะ
ขายจนแกงหมด
อ่า
ก็ต้องมาเร็วๆทำไมถึงขายถูกขนาดนี้แล้วขายมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เข้าปีที่สิบที่ขายอยู่ตรงนี้นะลูก
ขายสามสิบบาทมาตลอดเลยเหรอ
ปกติขายยี่สิบบาทเมื่อก่อนขายยี่สิบบาทขายยี่สิบบาทนี้แต่เราตักให้ เราตักให้แล้วป้าก็ว่าข้าวแกงเส้นเนี้ยมันเยอะ
อ๋อ
ข้าวแกงเนี้ยมันเยอะมากมีหลายร้านมากป้าก็เลย
อ๋อ เออ
ก็เลยคิดว่าเออเรามาขายแบบนี้ดีกว่าใช่
หาจุดขาย
พอมาขายแบบนี้นะ คนเยอะมาก
ตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ไม่เมื่อทำแบบนี้มาเข้าปีที่สอง
แบบเนี้ย กี่ปีแล้วครับ เข้าปีที่สองผมถามจริงๆกำไรแล้วมันมันดูแบบ
ได้ได้บางคนเขาก็จะกินไม่เยอะแต่บางคนก็กินเยอะมันก็ถัวเฉลี่ยกันไป
อ๋อ อ๋อ ได้ได้น้อยหน่อยแต่ได้ความสุขอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ โหป้ามีความสุขกับการที่เห็นคนกินแล้วกินแบบมีความสุขมากกินกันเยอะๆอย่างเงี้ยป้าชอบ
ชอบจังเลยอ่ะ
มีความสุข <laughs> ใช่
มีความสุข มีความสุขนะไม่ใช่มีความสุขมีเป็นฟาร์ม
มีความสุขมาก
ก็คือว่าได้น้อยหน่อย
ใช่
แต่ขายคล่องเขาเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่อง
อ่า อ่า
ขายเอาปริมาณเยอะๆผมนับถือคนอย่างนี้นะคือผมมองว่าเขาเขาเรียกว่าหาจุดขายของร้านแต่จะทำยังไงให้ร้านเราโดดเด่น
ใช่ ใช่ ใช่มาก อ่า ใช่ อย่างน้อยลูกเราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาน้องสะใภ้เนี่ย คือลูกๆหลานๆมันอยู่ในบ้านหมด อยู่ในร้านหมด
เราก็
ทุกคนใช่ป่ะก็ต้อง
สร้างอาชีพให้กับคนในบ้านได้ด้วย
ใช่ อ่า
นอกจากเงินมันได้ความสุข
อืมใช่
ไม่ได้แค่ทำอาชีพแต่ได้ทำชีวิตให้มีความสุข
พี่น้องลูกหลานมีงานทำ
พี่น้องลูกหลานมีงานทำผมขอให้ร้านขายดีนะครับ คุณอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ เอิร์ธชิมแล้วและบอกเลยว่าอร่อย เพราะว่าเปิดจริงๆอะสิบปี แต่แบบนี้มาสองปี
ใช่ครับ
จะเปลี่ยนเป็นข้าวแกงสี่สิบเมื่อไหร่
โอ้ยังลูกยัง ป้าจะขายจนกว่าป้าจะทำไม่ไหวอะสามสิบเนี่ย
อ๋อ สดชื่
สดชื่ น
น ขอบคุณนะครับ ขอให้ขายดีนะครับ
ครับ